สวัสดีทักทายพี่น้องปองปาย มาพ้อกันอีกคือเก่า บัดนี้บ่แม่นครัวเด้บัดนี้ สถานที่ ศรีวิไลเนาะค่ะเนาะ บึงกาฬศรีวิไลจ้ะ มื้อนี้สิมา ได้เมนูมื้อนี้ เมนูเด็ด ยำเล็บมือนางนะคะ ได้เล็บมือนางมาแล้วค่ะ ใส่กับหมูยอเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดยำแซ่บๆ กินกันเนาะค่ะเนาะ เราจะทำกินอาหารเย็นกันวันนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวรออีกสักครู่ค่ะ เดี๋ยวรอให้หั่น เดี๋ยวจะหั่นเนาะค่ะเนาะ จะหั่นแล้วเอาไปลวก ลวกแล้วก็ค่อยมาพบเจอกันตอนชงตอนคนเนาะค่ะเนาะ ว่าจะแซ่บขนาดไหนเนาะ หั่นหอมจ้า ต่อไป เครื่องยำเนี่ยก็จะมีเครื่องหลายจักหน่อยนะเนาะค่ะเนาะ ขั้นตอนหลายอย่างเนาะ ต้องหั่นหอม หั่นเนื้อเนาะ หั่นเนื้อสัตว์ด้วยนะ ค่ะ เราก็จะหั่นหอม หอมหัวใหญ่เตรียมไว้เนาะ จะมีหอมขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่ายแล้วแต่เนาะ ต้นหอมขึ้นฉ่ายก็ได้จ้ะ ใช้ได้ อะไรก็ได้เบิดจ้ะ เครื่องหอมนะ มา บัดนี้เข้าสู่การคนยำ ปรุงยำแล้วค่ะเนาะ นี่เตรียมเครื่องไว้หมดแล้ว โอ้ หลายอย่างอยู่จ้ะ อันนี้พริกโขลก พริกแดง โขลกใส่กับอัน เอาออกก่อนเนาะ ส่งสิเผ็ดให้จังได๋ โขลกใส่กับกระเทียมสดจ้ะ นี่นะคะเนาะ สูตรนี้ไม่มีตายตัวนะคะ แล้วแต่ไผมักไผมักมัน อันนี้ถั่วลิสง ถั่วลิสงถั่วตัดค่ะเนาะ ถั่วตัดนี่ค่ะ ถั่วตัดที่มีน้ำตาลผสมเป็นแผ่นนะจ๊ะเนาะ เอามาตำเนาะ เอามาตำนะคะ นี่กระเทียมดอง น้ำกระเทียมดองใส่ลงไป ราดลงไปนะคะ แต่ยังบ่ใส่น้ำตาลเนาะ น้ำมะนาวจ้ะ รสจัดจ้านจักหน่อยเนาะ น้ำมะนาวเนาะ มีเม็ดลงไปไหม เดี๋ยวเอาออก ตัวนี้ใส่ มีน้ำปลา ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ นี่รสดี ผงนัวนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ แล้วก็คน คน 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 ยำ จะใส่เล็บมือนางด้วยเนาะ ยำเล็บมือนางกับหมูยอรวมกันนะคะ ตัวนี้สิมีปลาร้าใส่น้ำหน่อยนึงเนาะ ใส่ปลาร้าจ้ะ แล้วแต่ผู้มักผู้บ่มักเลยจ้ะ อันนี้สูตรนี้ใส่ปลาร้าเนาะจ้ะเนาะ ใส่ปลาร้าลงไป เอาซ้อนหนึ่งก่อนเนาะ เพราะว่ามันมีอันนั้นละนี่ค่ะ คน คน คนแล้วจ้ะเนาะ เอาชิมเบิ่งน้ำนวลก่อนเนาะ งั้นเราก็ใส่น้ำตาลตัดลงไปเอาเนาะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ จ้ะ น้ำตาลมะพร้าว ใส่ตัดลงไปเลยจ้ะ ใส่กะเอาเนาะ มันตัดกับเปรี้ยวหน่อยนึงเนาะจ้ะ ใส่บ่หลายเพราะว่าก็มีถั่วตัดอยู่เนาะจ้ะ นี่จ้ะ มีถั่วตัด ถั่วตัด น้ำตาลในถั่วตัดก็จะละลายออกมาอีกเนาะ นี่จ้ะ อันนี้เฮาใส่น้ำกระเทียมดองหลายๆ เติบเนาะ น้ำกระเทียมดองเยอะๆ หน่อยจ้ะ เพราะว่ามีน้ำมันนี่เนาะ แล้วเราก็ใส่ นี่ค่ะ หมูยอกับเล็บมือนางเนาะ เอาไปลวกมาแล้วจ้ะ ลวก ทีนี้ค่ะ ตอนลวก เฮาลวกใส่ เพื่อดับคาวเนาะ ใส่ตะไคร้ ใบมะกรูดลงไปด้วย นี่ค่ะ ยังมีใบมะกรูดอยู่เนาะจ้ะ นี่จ้ะ ใบมะกรูดยังมีอยู่ นี่ค่ะ เฮาก็หยิบออกก็ได้ เฮาบ่ใส่เนาะ เฮาบ่ใส่ลงไปเนาะ เฮาก็หยิบออก เฮาจะเอาแต่ตอน นี่ค่ะ ตอนเนื้อ ตอนเล็บมือนางเนาะ ตกลงไปแน่ก็ได้ กินได้เนาะ เป็นสมุนไพรเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ใส่ลงไป โอเค คนละบาดนี้พี่น้อง คน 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 จ้ะ อันนี้บ่มีเส้น วุ้นเส้นใส่เนาะจ้ะ ผู้ใดอยากใส่วุ้นเส้นก็ได้จ้ะ แต่ว่าอันนี้ก็ว่าปริมาณหลายแล้วเนาะ เล็บมือนางก็โลนึง หมูยอก็ครึ่งโลเนาะ เอาก่อน เครื่องยังบ่ได้ใส่เบิดอยู่ จากนั้นเราก็จะใส่ นี่ค่ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศ มะเขือเทศใหญ่เนาะ มะเขือเทศใหญ่ หั่นลงไปค่ะ สร้างสีสันเนาะจ้ะ สร้างสีสันจ้ะ ตามด้วยหอม ใบหอมใหญ่ หอมหัวใหญ่ แล้วก็ขึ้นฉ่ายเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เครื่องก็หลายอยู่เด้อค่ะ เพื่อสิเป็นยำออกมาได้เนาะ เราทำทานเองเนาะ ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ นี่จ้ะ ทำทานเองก็จะประมาณนี้นะคะ เนาะ จ้ะ เหงื่อย้อยเหงื่อย่างเด้ แดด เฮ็ดอยู่ข้างล่างเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดอยู่โต๊ะข้างล่างเพิ่นจ้ะ มันค่อยโล่งเนาะ มักโล่งๆ สิล่ะ จ้ะ จากนั้นเฮาก็สิชิมเด้บัดนี้ คน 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 คนได้ที่แล้วเราก็จะชิมนะคะ โอ้ เหงื่อย้อยเลยพี่น้อง จ้ะ ชิม แบบไม่ต้องเติมอะไรเลยค่ะ กะเอา แซ่บ แซ่บมาก ค่ะ คนเอา อร่อยมาก แซ่บค่ะ มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันมาเนี่ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาของยำเล็บมือนางกับหมูยอเนาะค่ะเนาะ รสชาติจัดจ้าน เผ็ดเปรี้ยว เผ็ดเปรี้ยวหวาน เค็มตามเนาะ นี่ค่ะ รสชาติจัดจ้านนะคะ นี่จ้ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ เราจะไปกินกันนะคะ ทีนี้ แล้วจะไปกินตอนที่ว่ามีเพื่อนมากินด้วย มีใครบ้าง ไปดูตอนกินกันค่ะ ตอนนี้เสร็จแล้วก็จะไปกินกันนะคะ มา เป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อ